มาชงชาเย็นกันนะคะ ชาเย็นหนึ่งแก้วจ้า ชงชาเย็นนะคะ ใส่ชาเย็นลงไปค่ะ ใส่ชาลงไปนะคะ ตามด้วยฟองนมนุ่มๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเย็นราดฟองนมนุ่มๆค่ะ